ใครที่จะซื้อ Samsung Galaxy S 23ultra นะครับ ให้ดูคลิปนี้จะได้ไม่พลาดเหมือนผม คือเรื่องมันมีอยู่ว่าที่ผมพลาดมากๆเลยนะครับ คือตอนที่ผมซื้อเครื่องนะครับ ฟิล์มที่ติดนะครับ จะเป็นเวลาดูวิดีโอดูคลิปดูหนังเนี่ย ก็จะดู
ศัตรูไปด้วยกัน
พวกเคส เคสอันนี้ผมใช้เป็นเคส UAG นะครับ ผมซื้อ Samsung Galaxy S 23 ตัวเนี้ยมาในราคาเต็มที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าได้ส่วนลดแค่ สองพัน บาทครับ พอผ่านไปอีกเดือนนึงนะโอ้โห ลด หกเจ็ดพัน เลย สำหรับใครที่เทรดเนี่ย เหลือเพียง สามหมื่น นิดๆเอง หรือว่าบางคนได้ สองหมื่น ปลายๆนะครับ ส่วนใครที่ซื้อในออนไลน์อ่ะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่น นิดๆเองครับ โอ้โห โคตรพลาดเลย ถ้าใครมีเครื่องไปเทรดน่ะ ก็แนะนำให้เทรดนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีเครื่องให้เทรดก็ซื้อในออนไลน์ จะคุ้มที่สุดนะครับ หลังจากที่ซื้อใช้งานมาประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ ก็จะมีร่องรอยอารยธรรมประมาณนี้เลยครับ ฟิล์มก็จะมีร่องรอยนะครับ อ่า ส่วนขอบข้างก็จะไม่มีรอยนะครับ เพราะว่าเราติดฟิล์มเอาไว้นะครับ ด้านข้างด้วย ด้านล่างด้วยครับ ด้านหลังด้วยครับ ฟิล์มที่ติดนะครับ จะเป็น อ่า ตัวฟิล์มไฮบริดนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอโค้งนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งหาฟิล์มติดยากมาก แล้วก็ราคาแพงมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นฟิล์มกระจกเนี่ย ส่วนมากจะเป็นฟิล์มกระจกที่หยอดกาวนะครับ หยอดกาว ยู วี อันนี้จะพันกว่าบาทเลยนะ ส่วนถ้าเป็นฟิล์มไฮบริดอย่างเงี้ย จะเป็นฟิล์มธรรมดา แต่ก็มีการอบให้อบด้วยแสง ยู วี นะครับ แต่มันจะมีเครื่องอบแสง ยู วี อยู่ แล้วมันก็จะแข็งประมาณนึงนะครับ ประมาณ สองถึงสาม เอช มั้งครับ ไม่ถึงขนาดแบบฟิล์มกระจกเลย มันจะเป็นฟิล์มที่อบให้มันแข็งนะครับ ฟิล์มไฮบริด อ่า ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานคุ้มค่าลื่นๆเลยครับ ทัชลื่นๆ สแกนนิ้วมือลื่นๆเลยครับ ส่วนใครที่ใช้ iPhone อยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็น Samsung Experience ในการเล่นนะครับ แทบจะไม่ต่างเลยนะครับ เพราะว่า อ่า ถ้าใครชอบ Launcher อย่างเงี้ยครับ จะคล้ายกับ iPhone เลยนะครับ ปัดขึ้นปัดลง ตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ลื่นๆนะครับ เวลาเราดูคลิปวิดีโอเนี่ย จะไม่มีอะไรมาบังสายตานะครับนะครับ ดูเต็มๆจอเลยครับเวลาดูวิดีโอดูคลิปดูหนังเนี่ย ก็จะดูได้แบบเต็มอิ่มเลยนะ แบบไม่มีรอยบากรอยอะไรมารบกวนสายตานะฮะ เสียง
ขุนหลวง เจ้าเหนือหัวของไอ้สี ดาบนั้น จะคืนสนองพวกมัน
ลำโพงก็เป็นแบบสเตอริโอนะครับ สองทิศทาง ด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ ลำโพง เดี๋ยวจะมาลองการเล่นเกมให้ดูนะ รอยนิ้วมือเยอะเลย ดูที่ setting กันนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับแบบสูงให้ดูนะครับ ปรับแบบเต็มกราฟเลย Frame rate ปรับไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับ ปกติแล้วตัวแอปของ Android เนี่ยจะปรับได้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ หกสิบ frame rate นะครับ ผมไปติดแอปเพิ่มเติมก็จะดันได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เลยครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่ามันลื่นประมาณไหน ภาพสวยไหม
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
มาแล้ว
โอ วี เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นะครับ ลื่นๆเลย
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
จะเล่นเกมให้ลื่นนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็น Samsung เนี่ย มันจะมีเกม Launcher หรือว่าพวกแอปที่ช่วยเหลือในการเล่นเกมของ Samsung นะครับ ตรงนี้แนะนำให้ปิดไปเลย มันจะทำให้ถ้าเราเปิดทิ้งไว้หรือว่า setting จากโรงงานเนี่ย เวลาเราทัชอะไรมันจะหน่วงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอยากได้ feeling แบบลื่นๆแบบไม่กระตุกไม่หน่วงเลยเนี่ย ให้เราปิดพวกระบบช่วยเหลือการเล่นเกมของ Samsung ไปนะครับ มันจะให้เราแบบทัชแบบลื่นๆติดมือเลยนะฮะ
การแสวงหาความสุขคือการ
นะฮะ นะฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ตลอดเลยนะครับเกือบตายนะครับ ใกล้อยู่นะครับ
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต นิ่งเอาไว้ก่อน
An enemy has been defeated.
การต่อสารมันจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย
You have defeated an enemy. Double kill.
โหโดนได้ไงเนี่ย
Ally has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
นี่ครับ ใช้ Samsung แต่ว่าได้ feeling แบบลื่นติดมืออะ ที่สำคัญ Samsung นะครับ รุ่นนี้เป็น ซี พี ยู แบบ Snapdragon Gen สอง นะครับ Snapdragon แปด Gen สอง มันจะ จะไม่ร้อนนะฮะ จริงๆมันแค่อุ่นๆนะเล่นเกมอะ
You have been defeated. You have defeated an enemy.
Setting ก็เต็ม max ทุกอย่างเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ้าว ตายไปแล้วอ่ะ
เราเกิดมาก็
นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ตลอดเลย ใครที่กำลังตัดสินใจซื้อนะครับ ก็ซื้อไปเลยนะครับ ไม่ต้องคิดมากเลย เล่นเกมก็ไม่ร้อน ใช้งานก็แบตเตอรี่ใช้งานได้ทั้งวัน เรื่องกล้องเนี่ยมีคน test มาเยอะแล้ว เรื่องการค้างไม่เจออาการค้างเลยนะครับ อืม ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเคยใช้พวก Samsung เอส หนึ่ง อะไรเงี้ย แป๊บๆค้าง แป๊บๆค้าง แล้วมันเลยติดภาพจำของคนนะครับว่า Samsung ใช้ Android เนี่ยมันชอบค้างใช่ไหม ใช้ Android ถ้าเป็นสเปค ซี พี ยู กลางๆ หรือต่ำๆเนี่ย มันค้างแน่นอนนะพวกเนี้ย ใช้ไปนานๆมัน มันเกิดการ drop ของ ซี พี ยู ลงนะ แต่ถ้าใช้ตัวท็อปๆเนี่ย ทั้งเรื่องการ touch เรื่อง ซี พี ยู อะไรเนี่ย มันจะดีกว่า อืม สำหรับใครที่สะดวกผ่อนอะไรก็ไปหน้าช็อปได้นะครับ หรือว่าสามารถผ่อนในพวก Shopee Lazada ได้ แล้วถ้าซื้อในพวกแอปออนไลน์พวกเนี้ยได้ราคาดีๆด้วยครับ ยิ่งได้โปร อ่า วันคู่อะไรนะครับ สิบเดือนสิบ สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด สิบสองเดือนสิบสอง อะไรเงี้ย มันจะได้ราคาดีมากๆเลยนะครับ พวกเคส เคสอันนี้ผมใช้เป็นเคส ยู เอ จี นะครับ ไอ้ ยู เอ จี Pathfinder ตัวนี้นะครับ ก็สามารถซื้อได้ในออนไลน์ก็ได้ หรือไปหน้าร้านก็ได้นะ ใครที่ซื้อออนไลน์เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะ เนี่ย ใช้จนแบบมีรอยแล้ว เห็นไหมครับ ไม่ส่องไฟเนี่ยก็แทบไม่เห็นรอยเลย แต่ถ้าส่องไฟก็จะเห็นประมาณนี้นะ ยู เอ จี ตัวเนี้ยมันจะดีตรงที่น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบากว่ารุ่นอื่น แล้วก็จับกระชับมือดี แล้วก็ไม่ดันฟิล์มด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับการรีวิวการใช้งานจากคนใช้งานจริง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คนที่ชอบการรีวิวแบบนี้นะครับ เรียวๆ ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ